คิมเบอร์ลี่เปิดใจเล่าหวาน จุดเริ่มต้นสัมพันธ์หมาก ปริญ ออร่าความสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส หวานใจของพระเอกหนุ่มหมาก ปริญ ตอนนี้กำลังเตรียมเป็นเจ้าสาวแล้วบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยไม่ไหว หนุ่มๆหลายคนต่างพากันอิจฉาหมากไม่น้อย ล่าสุดคิมเบอร์ลี่เปิดใจผ่านรายการ Woody FM Special เล่าจุดเริ่มต้นความรักว่า ทั้งคู่รู้จักกันตอนที่อยู่ช่อง 3 ระหว่างมาแคสเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา ซึ่งตอนเจอครั้งแรกตนก็ไม่ได้มองไม่ได้สนใจเลย เอาจริงๆ คิดว่าหมากเป็นเกย์ด้วยซ้ำเพราะดูแบบสะอาดสะอ้าน พอเริ่มเป็นเพื่อนกัน เริ่มเล่นละครด้วยกัน ก็เห็นว่าเขาแบบมีสาวๆ ซึ่งระหว่างที่คบกันมา 10 ปี แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกัน ยุ่มหยิมไร้สาระเหมือนกัน แต่ตนจะเป็นคนที่ชอบเคลียร์เลย แต่หมากจะเป็นคนที่ใจเย็น เก็บไม่พูด จริงๆ สิ่งที่เรียนรู้ที่คบกันมา 10 ปีสำหรับตนเป็นคนใจร้อน ต้องเคลียร์ ต้องคุย ต้องพูดตรง มีอะไรพูดบอกมาเลย ใช้หัวใจพูด แต่ก็มาเรียนรู้จากหมาก บางอย่างก็ปล่อยให้เวลามันรักษาบ้าง หรือว่าบางอย่างไม่ต้องพูด ก็อาจจะดีกว่า ไม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจกัน ตนก็ได้ข้อดีจากตรงนั้นมา แล้วตนก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกัน แต่ก็ยังเลือกกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ เลือกที่จะรักกัน แก้ปัญหาด้วยกัน มันเหมือนเหลือแค่ทางเลือกเดียว ก็เลือกที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตกับคนนี้ ก็จะมีงานแต่งเกิดขึ้นในปีนี้ เดือนกันยายน 1 งาน จะจัดที่อิตาลีก็มีแค่ครอบครัวกับเพื่อน ส่วนงานที่ไทยจะจัดในเดือนพฤศจิกายน